สวัสดีค่ะ FC ของ Oliang Oliang มาถึงนี่เลยนะคะ สยามสแควร์ ตรงนี้นะลมเย็นมากเลยค่ะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงตึก เขาเรียกตึกอะไร <laughs> ตึกอะไรต้องถามรปภ.ก่อน มาแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย อ๋อ สัตวแพทยศาสตร์ สัตวแพทยศาสตร์ ตึกสัตวแพทยศาสตร์อยู่ที่สยามสแควร์นะคะ สยามสแควร์ เลย BTS มาหน่อยนึง ลมเย็นมากเลยค่ะตรงนี้ลมเย็นจริงๆ ไม่เข้าใจว่าทำไมลมมันเย็นจัง ไม่ต้องใช้แอร์เลย ลมพัดวิววิววิว แนวทางฮานอยวันนี้มาดูว่ามีเลขอะไรบ้างนะจ๊ะ ที่รัก แนวทางฮานอยวันนี้ มาถึงสยามเลยนะวันนี้ พรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วหวยรัฐบาลไทยให้ไปแล้วนะคะหวยรัฐบาลไทยสูตรที่1จะเขียนไว้ข้างบนนี้นะคะสูตรที่2ก็จะเขียนข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ Oliang ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Oliang นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ <laughs> วันนี้รับทรัพย์รับทรัพย์3ตัวตรงไปเลยนะคะ3ตัวตรง ขอพักนิดนึง เดี๋ยวต้องเดินทางกลับ หรือว่า ไม่ได้เดินทางกลับ เรา เปิดแอปวิ่งแถวนี้ปะไรแล้วจะเดินทางกลับทำไม โอ้ย จะวิ่งไปเรื่อยๆให้มันยิง แถวนี้น่าจะงานเยอะ <laughs> ลองเปิดแอปวิ่งแถวนี้ก่อน แล้วค่อยกลับ เนาะ เดี๋ยวให้แนวทางฮานอยก่อนวันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายกี่โมง3 โมงอ่ะ3 โมงกว่า3 โมงกว่าแล้ว3 โมงกว่าแล้ว วันนี้เราก็ได้หลายบาทแล้ว เฉียดพันแล้ว เย่เย่ เย่เย่เย่ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนโลกใบนี้